สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มา ถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับ เครื่องสีข้าวขนาดเล็กนะครับ ยี่ห้อไชโยนะครับ ไปดูยี่ห้อก่อนนะครับเห็นไหมครับ เครื่องสีข้าวไชโยนะครับ ของบริษัทสามยอดมอเตอร์จำกัดนะครับ นะครับ เรามาพบกับเจ้าของโรงสีก่อนนะครับ ครับ อ้าว สวัสดีเอาสวัสดีท่านผู้ชมด้วย
สวัสดีค่ะ
อ่าซื้อหยัง ซื้อหยัง
แม่เตี้ยมดวงกินหน้า
อ่าอยู่บ้านไหน
บ้านหนองเมฆตำบลโนนหวายอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
อ๋อซื้อโรงสีใหม่เนาะ
สีสีไหม
นี่ครับโรงสีครับ โรงสีใหม่ครับยี่ห้อไชโยนะครับ ของบริษัทสามยอดมอเตอร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวถามเบิ่งราคาราคาเท่าไหร่ครับราคานี่ ราคาเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท
เงินสดหรือเงินผ่อนครับนี่
เงินสด
โอ้เงินสดเนาะ จ่ายสดๆเลยเนาะ
จ่ายสด
อ่า ราคานี่ถือว่า ถือคือแพงราคานี่
ถือว่าแพงพอซื้อ
โอ้บ่ถือบ่แพงพอซื้อได้เนาะ
ซื้อได้อยู่
อ่านี่เนาะลงสีเคียงนี่เนาะ เป็นไดถูกใจบ่
ถูกใจอยู่
สีดีบ่สีขาวดีบ่
สีขาวเม็ดขาวงาม
โอ้
เม็ดขาวขาวเม็ดคือนอนเนี่ย
<laughs> เม็ดขาวงามเนาะ เม็ดขาวขาวงาม
ขาวหลาย
ได้ขาวหลาย มีมีแกบบ่ลงสีรุ่นนี้
บ่มีแต่ห้ามเป็นห้ามเบิด
โอ้ ดีมากเนาะ ดีมากบ่มีแกบมีแต่ห้ำ นะครับ สีออกมามีมีขาว ขาวขาวดีแล้วก็มีห้ำห้ำนี่ค่อนข้างหยาบจักหน่อยแม่นบ่
บดเทียสองอ่อน
เอามาบดอีกเทียสองสิได้ห้ำอ่อน นะครับ <coughs> นะครับ เอาใช้นี่ก่อนเนาะใช้นี่ก่อน อ่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะกันทั้งปีบ้าง อันนี้ว่า
ต้องเบิ่งดีๆได้
ได้ดีได้ครับน้องแกหรอก
อ๋อ
เขาจะรับประกันว่าไม่มีรับประกันให้บ่
ถือก็กัน
ซื้อไปบ่มีใบประกัน
พังประกันพังเขาบ่รับผิดชอบเลย
สามพันหาร้อยมันจะถือแค่
แม่น
ว่าอันแปดพันมันดี
มันคือ คือบริษัทเดียวกันอยู่นี่แม่ไซโยคือกันเด้
ฮะ
ไซโยคือกัน
บอยบ่ได้ว่าผมบ่ได้บ่มีหรอกครับ
บ่มีหรอกครับ
ฮะ
บ่มีครับบ่มีสาขาหยังครับมาจากบริษัทโดยตรงหมดผม
หมื่นสามพัน ห้าร้อยบ่มีหรอก
ที่
วายครับบ่แม่น บ่มีครับบ่แม่นดอก
อาย
แล้วตัวที่
เอาอยู่แม่น
บัดนี้ ของของพังของสีพังครับบ่ได้มาซ่อมให้แล้วบัดนี้ซ่อมก็
ของฟังกับ บ่ได้มาเบิ่งให้เด้อครับ หมวดผมมาจากบริษัทโดยตรงเลยบริษัทโดยตรงนะครับ
คิด คิดเงิน
อืม
บ่ได้มีปีกมีทรงมีหยังบ่ได้มีสาขาอยู่ไสครับ
โอ้
มาจากโรงงานใหญ่ๆโดยตรงเลย แต่ว่าสีเขียวบ่มีนะครับเด้อ
ที่นี่
มีแต่สีแดงครับแต่ไซโยนี่
<laughs>
ที่นี่ก็มีได้ลงจีซื้อสามหมื่นอยากได้ลงจีไหนจ้ะ
เขาเจ้าเขาเจ้าเอาอยู่เด้อล่ะบ้านเนี่ยเขาเจ้าเอาอยู่
เอาก็ให้เขาจะเอาโลดครับ
เขาเจ้าเอาเอามาสามเครื่องมือนั่นก็หมดแล้วล่ะ
ห้ามอ่อนดี
หมดอยู่
อ่อนแล้วขึ้นตะเกียบกับตะแกรงครับมันยาก ขึ้นแต่เขาใส่ตะแกรง
อืม
ถ้ายากก็ขึ้นตะแกรงเบอร์หนึ่งฮอดเบอร์เจ็ดนะครับ
อืม
ถ้ายังให้อ่อนก็นี่เอาแบบเป็นแป้งก็ได้
ลง YouTube บ่พอ
โอ้กันทายไปสละอาเจียได้ลง YouTube อืม
เรามีช่องอยู่บ่ต้อง
ลง
เสียค่าช่องได้ลง YouTube
ฮะ
ไว้ต้องมีช่องตัวเองได้เห็นบ่คือต้อง เสียค่าช่องตัวเองได้ คนกดไลค์ก็ยังหาได้กันคนนี้
มีอยู่ คนเบิ่งเป็น
มันต้องมีต้องเสียค่าช่องตัวเองมันสิลงทำน้ำเฟซน้ำลายเออบ่ยากได้อยู่ดอก
มันบ่ได้เสียค่าช่องบ่คือบ่เขาคือบ่โทรมาคนเขาเบิ่งหลายเราได้เป็น
ผมมันหมดผมมีค่าช่องคือกันได้นี่ของผม
แสน เด้
ที่
แม่น
ก็แม่น
ยูทูบมันต้องมีค่าช่องกันยังนะครับ
คนเบิ่งเป็นแสนเรายังบ่ทันได้โทรมาหามันสิมันพี่
บ่แม่น ครับหัวนะตั้งแต่แรกก็ว่าทางสิลงประกาศขายรถกันนะหัว รถไถรถเกี่ยวมาได้มันต้องเสียค่าช่องได้เขาว่าเจ้า
เออ
โอ้
บริษัทหยังเขาว่าโลด
เออ
เจ้าคือสิอันนั้นอันนี้แท้
โอ้เสียค่าช่องเจ้
ต้องมีค่าช่องค่าหยังพันเฮาคนกดหลายๆเขาก็ได้เงินหลาย
เออ
แสน แสนไหลขึ้นก็ได้แล้วเงินจะเงินเนาะ
อืม
เสียค่าเสียค่าโฆษ
เห็นบอกคือสาธิตสาธิตใจต่ำ ตัวนี้มือป่าจะให้เงินเนาะเราก็ได้แล้วเราก็ดังเงินเอาวันนี้ เราตีไอ้พี่หน้ากระดังแล้ววันนี้ถ้าได้แสนไหลนะ
เสียได้เสียค่าโฆษณาพร้อมติ
มันก็ค่าซ่องเขาครับค่านะเขา
ช่วง โอ้
ซ้ำเงินถึงรางวัลที่หนึ่งกันแล้ว
โอ้ย
มันต้องมันต้องเสียค่าภาษีเขาได้พอเพราะว่าไม่ได้ถ้าพวกหลานนี่คือจะต้องไปก็ได้ บ่ถึงหกล้านนะครับ
ทดลอง ทดลองมือนี่บ่บ่ได้ทดลองหลายเด้
นั่นก็ครับ
เป็นเป็นวันศีลเพิ่นเพิ่นบ่ให้ใส่งาน วันศีล
เอาซ้ำถั่วหนึ่งแล้วครับ
เออโถนึงเนาะ
บ่ได้แม่นครับบ่ได้เอาสูงกับ
ประมาณบ่เกินบ่เกินสิบนาทีเนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
โอ้บ่ฮอดหรอกครับ
ประมาณนี้ครับ
โหเดี๋ยวหาหน้าที่
ได้อยู่คันซ้ำนี่ทดลองซื่อๆได้อยู่ดอก
ทดลองครับบ่ได้สีเนาะ
อืม เพราะว่าวันศีล
ลองสาธิตบอกวิธีบางซื่อครับมันมันสีเป็นสองสามสอบได้ครับ
<laughs>
โอ้สองสอบบ่ได้เบิดเนาะครับ
บ่บ่ได้แล้วอันนั้น
มันกินกินสอบมัน
วันศีลเพิ่นห้าม
ในบ้านมันกินสอบ
คันขัดขืนก็ถือปรับพุ่นแล้ว
ทั้งทั้งอันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นอันนั้นบอก
อืม ไว้บ้านเพิ่นตั้งกฎไว้ วันศีลเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเสียงดัง บ่ให้ทำงานเสียงดัง
โอ้บ่ดังดอก
ซื่อๆซ้ำเสียงรถมอเตอร์ไซค์แล้วพอ
อืม
ถ้าว่าซ้ำในดังก็
บ่แม่น
รถขี่พังก็สิดังสิจะปั๊บเบิดแล้วครับ
บ่ได้ดังคือเสียง สีใหญ่เลย
อืม
มันได้เสียงรำคาญ
ยกมาไฟขึ้น
อืม
นี่เกมมามาไฟเฮา ขึ้นมาเบิ่งถ้าสองร้อยยี่สิบขึ้นถึงสองร้อยสามสิบสี่สิบห้าสิบหมดแล้วครับสีได้
อืมครับ
ตัวนี้ครับสวิตช์ตัวนี้สามารถทำงานได้สองระบบครับ
อืม
เดี๋ยวนี่ครับ บิดมาตั้งสีเข่านะครับเบื้องหัวลูกศรมันนะครับเด้อ
ครับ
นี่ครับบิดสีเข่าตัวบดจะพอทำงานนะครับ
อ่า
ไฟกลางก็ปิดครับคุณพ่อ
เออ
บิดมาทางปันบดตัวสีเข่าจะพอทำงานนะครับคุณพ่อ ไฟกลางก็ปิดขึ้นกันนะครับ
ครับ
บาทนี้ครับพ่อผมจะสีให้เบิ้งนะครับเด้อ
ครับ
บิดเป็นทั้งสีครับหมุนตัวนี้ออกตัวล็อกตัวล็อกเปิดเขามันพ่อนี่เด้อเนี่ยหมุนหนีหน่อยนึง
อืม
ดึงออกมาครับเปิดเขาออกมาเลย เปิดออกมาเลยครับคุณพ่อ ครับทุกครั้งจะมีกาเขาลงมาแบบนี้ทุกครั้งพ่อ สักพักหนึงมันจะหายไปเด้อพ่อเด้อรอให้สักพักนึงมันหายไปสักก่อน เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวมันจะหายไปแล้วครับ สักพักนึงมันจะหายไปครับ มันหายไปแล้วเห็นป่ะพ่อมันเริ่มหายไปแล้ว มันหายไปแล้วพ่อปิดเนี่ยไว้เอาขึ้นมาเทครับบานเนี่ย เทแล้วพ่อสามารถที่ตอนนี้ได้พ่อบานเนี่ย ที่ตอนนี้เลยครับทุกพ่อ
เออ
พ่อได้ที่แล้วพ่อล็อกตัวนี้ไว้น้อยหนึ่งปึ๊บบ่ต้องการแห้งเลย
อืม
พอเบิ่งเขาห่อบาดเนี่ยเขาห่อหักบอขาห่อเขาหัก เขาหมุนใกล้ออกขาดน้อย ปึ๊บออกที่ตะเกียวซ้ำนี่กับเบิ่งเขาห่อน้ำ
อืม
ยังหักอยู่ออกปึ๊บที่ตะเกียวซ้ำนี่ เบิ่งเขาห่อ เอายังหักอยู่ออกอีกปึ๊บ โอ้ถ้ามันมีเศษลงมาน้ำน้อยนึงแล้วพ่อพ่อเห็นว่าจะมีเศษกากลงมาแนวนี้ หันเข่าน้อยนึงก่อน ล็อกไว้เลยครับ
อืม
ต่อสามารถที่ต้องหาไม้เขาขาดได้หนีนะพ่อเด้อ หาไม้เขาขาดได้ถูกเขานี่ตักใส่เรื่อยๆจนกว่าจะเบิดหาบสอบปุ๋ยทิพย์สอบปุ๋ยคนละ
อืม อืม
สองสมงพักเธอหนึ่งครับพ่อ
อ่า
สมงหนึ่งได้อยู่หาสอบปุ๋ย
เจ้
ครับผม
โอ้ปานนั้นบ่
ครับสมงหนึ่งได้หาสอบปุ๋ย
เออ
ครับพยายามอย่าให้ถุงห้ามเขาเต็มหอดเครื่องหนึ่งพ่อเปิดก้นเทออกเลย
อืม
ถุงห้ามเขาเห็นบ่ห้ามบ่เขาวัน
อืม โม่เร็วอยู่เด้เนาะเร็วเติบอยู่เด้
เร็วแล้วพ่อเขายังว่ามันยังมีกาเขาแบบนี้อยู่พ่อหมุนเขาอีกหน่อยหนึ่ง หมุนเขาเนี่ยขับมาก หมุนเขาหน่อยหนึ่งล็อกไว้ตรงนี้ครับ
อืม
หมุนยกมือเลยบ้านี่ แต่ว่าจะให้เขาขาดได้นี่ เขาขาดแล้วนี่ตอนไหนจะมีในระดับหนึ่งไหมคือเก่าจะมีกาเขาลงมาคือเก่าพักหนึ่งมันก็หายไป
โอ้
แม่นครับ ครับ ช่วยได้ดี
พอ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 
เรื่อยๆก่อน
พอละ
เลิกครับพ่อทุกคนเขาไว้นะครับเด้อ
เออ
ทุกไปทุกข้างถึงที่แล้ว ปิดไว้ทุกข้างถึงที่แล้วครับ แล้วก็ปิดใส่ตัวกลางครับบานนี้ ปิดปิดครับเห็นบ่งามบ่เม็ดเขากัน
โอ้ขาวงาม
นั่นครับ
โอ้ขาวงามอยู่ขาวงามอยู่อืม
สมงหนึ่งได้อยู่หาสอบปุ๋ยแม่
อันนี้สามหมื่นเด้อเนี่ยลงนี่
อืม
หมื่นกว่าบาทกับสีสีรอบเดียวครับ
มัน
อืม
ยำแต่หิน
ว้ายตอนนี้มันมีหินนะครับได้ว่าแม่นลูกหินคัดครับเป็นตะแกรงเหล็กสุกแกงครับคัด
คอย
นี่
ครับพ่อ
นี่นี่มันไม่หินลงนี่ลงนี่ไม่หิน
ครับ
จะเปลี่ยนหินใหม่หอยบ่เปลี่ยนหาดอกซื้อใหม่เลย
นะครับบาทนี้มันมีแกบได้แม่บาทนี้ สีออกมามีแต่ห้ำล้วนๆในห้ำแก่
เออ
อืม
ขายแต่ห้ำก็ได้กำไรขึ้นแล้วนะครับ
เลี้ยงไก่ตัว
โอ้สีขาวสอบหนึ่งก็ได้ห้ำสอบหนึ่งนะครับเด้อ
อยากว่ามีหิน
มันมีแกบครับบาทนี้ผมจะบดเบิ่งครับคุณพ่อ
อืม
บิดมาตั้งปันบด อ้าวนี่ครับมาเบิ่งครับพี่บาทนี่ หมุนนี่วะหมุนตัวล็อกตัวล็อกเปิดเปิดห้ำนะครับหมุนออกมาห้ำเฮามันเบานะครับเด้อ
เออ
ล็อกไว้ครับบาทนี้ หาใหม่หายังเปิดสองข้างน้ำมันพ่อ เปิดสองข้างน้ำมันต้องย่านถึงใบพัดครับเทลงไปเลย เพราะว่าห้ำเฮามันเบา
เออ
ถ้าเป็นเขาเป็นเมล็ดข้าวโพดอ่ะมันจะลงเองมันแม่ ครับปล่อยลงไปเรื่อยๆอย่าเอาลงไปแห้งพอมันสิแห้งไปแห้ง ฟังเสียงเครื่องเขานำ
เออ
ถ้ามันหนักพ่อกับหายังปิดไว้เอามือปิดไว้ก็ได้บ่ต้องย่านถึงใบพัดครับใบพัดมันอยู่ใน
เออ เออแม่นอยู่
นะครับผมถ้าตัวนี้จะเป็นจกนะครับด้วยทางนี้ห้ามจก
นี่ เออ
ไก่ใบพัดตัวเทิงมันเป็นหูหน่อยๆดอกมือเฮาบ่ถึงใบพัดก็แล้วกันถ้าเสียงอันนี้พ่อก็จะพาเอามาลงไป มันก็แค่นครับ
อืม
แล้วคุณพ่อกับปิดไปคือเก่าครับ
เออ
เอาปิดนะครับเทปตรงกลางนะครับ หมุนเข้ากลางคือเก่าปึ๊บ แล้วก่อนครับ
จบเนาะเรียบร้อยเนาะ
จบครับเรียบร้อยพ่อ บานนี้เทเบื้องครับบานบดแล้วจะเป็นแบบใด ไดห้ำคือเก่า นี่ครับเป็นแบบนี้ถ้าอยากให้อ้อนอีกก็ต้องสร้างตะแกรงพิเศษพ่อ
อืม
อันละสองร้อยครับตะแกรงเอาเบอร์หนึ่งจุดห้าพอดีหรอครับตัวนี้มันเป็นเบอร์สองพ่อตะแกรง
อืม
บานนี้ผมจะบอกคุณพ่อครับบานนี้ สีไปดีไฟเขามันตกด้วยบานนี้มันสีแข็ง
อืม
มันสีห่วงอืดมันทำงานอยู่มันน่ะนะมันสีห่วงอืดมอเตอร์มันสิทำงานนะมันห่วงอืดมันแข็งเอาตัวนี้ลงก่อนก็ได้ปึ๊บเผาลงนะครับอย่าให้มันห่วงเหิงเพราะว่ามอเตอร์เขาจะไหม
อืม อืม
มันห่องแล้วปึ๊บปิดไปแล้วเบิดแล้วถอดปลั๊กออกพ่อ เอาขึ้นมาเสร็จละขามันยกสะ หัวขัดนะครับหัวขัดมันยกได้อิสระได้ครับเด้อ
อืม
ปึ๊บเขาจะไหลลงแนวนี่พ่อกระโยกสายผ่านเสร็จได้นะครับเส้นสีนี่นะครับ เขาจะไหลลงนี่
อืม
ขาอิสระนั่นแล้วพ่อก็เริ่มต้นใหม่คือเก่าครับก็ต้องตั้งยังมัน
ที่
แมนปิดตัวนี้ไว้นำซะก่อนก่อนสิโยก
อืม
เขาเปิดเข้าไปปิดไปปึ๊บ มันมอนอิสระนี่แล้ว พ่อก็เปิดเครื่อง ทำงาน
อืม
เปิดเขาลงคือเก่านับหนึ่งไม้คือเก่าครับเอาถั่วเอายังตรงไว้ซะก่อนสักพักนึงมันก็หายไป
ครับ อืม
พอบ่ต้องตั้งอีกเด้อ
ครับ
สักพักนึงหายไปเอาขึ้นมาเทคือเก่ากับสีตัวเนี่ยเลยครับบัดนี้
อืม
วิธีมันแข็งพยายามใหญ่ทุกห้ามมาเต็มเท่านั้นแหละ หอดเครื่องนึงพอเทออกว่าถ้ามันเต็มมันจะเป็นล่มมันเป็นล่มดันครับมันล่มไหลย้อนขึ้นมันอยู่นี่
อืม
มันจะอันอยู่นี่เลยครับบานมันจะแค่แห้งเดี๋ยวแค่แห้งต้องถอดหนีได้พอ
อืม
น็อตเบอร์สิบสองสองตัวดึงออกมาครับดึงจานครับเหนียวออกมา ดึงตะแกรงออกมา สั้นออกซุปเขาคือเก่าประกอบกับซีใดคือเก่าครับ
อืม
ง่ายตัวนี้คือกันพอทำมันแค่ห้องอื้อพอกับปิดสวิตช์ตัวนี้ไว้ก่อนคือกันนี่แหละ เอาลงคือกันปิดปุ๊บ พอมาเปิดตัวนี้ครับบาน ปึ๊บล่ำสิเต็มอยู่นี่เลย
อืม
เต็มอยู่นี่พอกระดึงออกมาเลยครับ ดึงออกมา ทำความสะอาดมัน ซุปเข้าไว้ก็ทำงานในต่อคือเก่า
อืม
ใช้ตะแกรงออกมาเนี่ยสิบอกวิธีเปลี่ยนที่พอไว้ก่อน นี่พ่อตะแกรงมันเป็นเบอร์เดียวกันนะครับเด้อ เอามาสำรองเพราะว่าบดมันต้องเปลืองตะแกรงไว้แล้ว
อืม
มีน็อตอยู่สี่ตัวครับค่ายออกสามค่ายรวมตัวหนึ่งนะครับเด้อมันเป็นร่องสองขางครับเอาตัวขาดออกมาซะก่อนกระซุบเข้าไปตามร่องมันครับน็อต ตะแกรงว่าตรงกับร่องมันนี่น็อตจะบ่ถึงด้านนี้พ่อมันเป็นน็อตจำกัด
อืม
มันจะเป็นน็อตชันไปเลยได้พ่อพ่อต้องไล่มาถึงร่องสองขางนะครับเป็นบ่ครับร่องมันสองขาง
อืม
มันประกบอยู่ใส่กระยามันครับตัวนี้ เอาตัวนี้เขาด้านได้กันนะครับคุณพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันห้ามจากบ่บ่ละเอียดปานใดเด้
บ่ละเอียดมันเป็นมันมันต้องพอต้องสร้างตะแกรงครับมันเป็นเบอร์สองเพิ่นต้องแถมเบอร์สองมาให้แบบนี้ครับต้องสั่งพิเศษได้พอบ่แม่นว่าสิเอามาให้ทุกเบอร์ครับ
ระเบิด นี่ อืม
ถ้าละเอียดพอก็โทรสั่งคือสั่งลงสีแหละเคอรี่มาส่งผ่านบ้านเก็บเงินอยู่หน้าบ้านครับพี่แล้วพอ
อืม
เอาตะแกรงเบอร์หนึ่งให้แน่ก็เบอร์หนึ่งจุดห้าเอาสิสองเบอร์นะครับละเอียดแน่นอน
อืม
ครับ
อันอันนี้มันเบอร์หยังก่อนนี่
เบอร์สองครับตัวนี้
เบอร์สอง
ครับตัวข้างในกับเบอร์สองมันเบอร์เบอร์เดียวกันครับ
อ่อนไหลมันแข็ง
อืม
ยังไงบ้านนี้พ่อก็จะบอก บริษัทรับประกันยังแน่เสียบอกพ่อเข้าใจ
อืม
บางคนมันบ่เข้าใจได้ว่ารับประกันนักเครื่องโมแมนพ่อต
อืม
ัวนี้หนึ่ง เพิ่นก็รับประกัน ลูกปืนหัวสีเข่าครับนี่ นี่แหละลูกปืนมันอยู่นี่แหละพ่อ
อืม
สองลูกปืนหัวบดครับนี่แหละ
อืม
ลูกปืนอยู่นี่แหละครับ สามลูกปืนมอเล่
โอ้
นี่ครับอยู่ในนี่แหละครับ สี่มอเตอร์ครับเพิ่นรับประกัน
รับประกันโดนปานใด
ปีหนึ่งครับคุณพ่อ
ปีหนึ่งเนาะ
แมน เอารับประกันจุดใหญ่มันซะครับจุดใหญ่ๆมันจุดสำคัญเลยนะพ่อ
อืม
ถามมันแตกมันยังโทรไปเบอร์ได้หนาเครื่องเบอร์ได้ ใบรับประกันมีในเสือเขาก็มีพอ
อืม
โทรไป เมื่อเกินสามสี่มื้อคือจะไรต้องรอเวลาครับมันไกลกัน
อืม
คือผมมาส่งเครื่องผมก็เขามาเบิ่งให้
อืม รอคิวติ
แมนคือคุณพ่อใจร้อนผมจะบอกให้ฟังคือหมอเล่ดอกปืนแตกนี่
อ่า
พ่อใจร้อนพอย่านสายพานนี่ครับเหยียบนี่ลงปุ๊บ หมุนหมุนออกจะย่านนะครับเด้อ
อืม
เอ้ย หมุนหมุนเข่านี่จะย่าน นี่หมุนเข่านี่จะย่านครับหมุนออกจะเข่งนะครับเด้
ครับ
อย่านสายพานถอดน็อตเบอร์สิบสองตัวนี้ดึงหมอเล่ออกมา ส่งไปที่อยู่ในหนาเครื่องนะครับเด้อโทรไปหาเพิ่นก่อนก็ส่งไป ที่อยู่ในหนาเครื่องนะครับปึ๊บส่งไปโหลดนี่ ผมมาผมก็ได้ถอดแม่คือเก่าเพราะว่าผมมีแนวเอาออกมันมีเครื่องอัดออกแมน
นี่
ส่งไปนั่นนี่แหละที่อยู่ถ้าพ่อเฝ้ามันจังจะเร็วขึ้นพอส่งมือนี่
อืม
คือว่ามืออื่นหอดมืออื่นผมประกอบให้ผมก็ส่งกลับขึ้นมาคือเก่า
อืม
ก็บอกที่อยู่ให้เขา ที่อยู่พอบอลส่งด้วยกัน
ส่งไปรษณีย์ติ
ไปเซนี่ก็ได้ครับตัวนี้มาหน่อยก็หลีก็ได้
อืม
มาหน่อยครับ ง่ายๆตัวนี้ครับ นั่นแหละเพิ่นรับประกันตัวเพิ่นมารับประกันหนึ่งก็ตะแกรงงัดเข่าครับ
อืม
สองตะแกรงบดสามสายพานสี่หน้าจอเพิ่นมารับประกันนะครับเด้อ
ครับ
คือตัวเพิ่นมารับประกันเข้าใจครับสายพานบ่เปลืองหรอกครับหน้าจอบ่ตายหรอกตะแกรงรักษาได้สองอันนี่ตะแกรงงัดเข่าตะแกรงบด
อืม
ห้ามหนึ่งห้ามหินลงไปสองห้ามหัวน็อตห้ามให้ของแข็งลงไปนะครับ
ครับ
ตัวนี้คือกันของแข็งลงไปตอนนี้ก็แตกตอนนี้พ่อ
โอ้
ครับ นี่แหละครับเพิ่นรับประกันเดียวกันมันสีไหนถามโลดพ่อ
เออ
เกี่ยวแล้วมัน
สีไหนถ้าว่าสีเขียวไว้ว่าไม่บริษัทผมนะครับมีแต่สีแดงครับใช่อยู่
ครับอันนี้
นี่พ่อ
ของแท้เนาะบริษัทแท้
ของแท้ครับบริษัทใหญ่มาโดยตรงครับ
อันนี้มันใบประกันนะพ่อเด้อครับอีพ่อเก็บไว้ดีๆครับตัวนี้
ครับ
ครับ การต่อไฟกะนี่แหละ อันพื้นฐานก็ใส่แบบนี้ก็ไปก่อนครับ
ครับ
อ่าเบเกอร์ถ้า
ผมพอแล้วไฟอะไรอยู่แนวนี้
เป็นเบเกอร์แบบนี้ครับก็
อืม
แล้วมีเกิดรักนั่นอยู่แห้งแห้งของเราอยู่
คือปลั๊กสามสิบแอมป์มาครับ สามสิบแอมป์แล้วก็ สายไฟสองคูณสี่หรือสองคูณห้าก็ได้ครับ
โอ้แห้งแห้งแห้งเพราะว่าเราเคยเป็นสีใหญ่
คือปลั๊กสามสิบแอมป์มาแล้วก็เต้าเสียบครับ
ได้ค่อยมา
อืม
ครับ ตัวนี้เฮา เอามาอยู่ใกล้ๆกับโรงสีเฮาก็ได้ครับเป็นปลั๊กสามสิบแอมป์ครับ
ว่าเรา ช่างไม่ดีทั้งดองดองมันเอา
ก็มีซ้ำนี่แหล้วครับ
ลูกสาวข่อยอยู่
ครับนะ
เอา
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาไอ้ครับ
พอดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ เอ็ด สองสาม
กินข้าวน้ำวะ
โอ้แม่ว่าได้ครับพ่ออยู่ครับพ่อ
แปดเก้า
อ่ะครบเนาะเรียบร้อยเนาะ
อยากครับให้พ่อที่ไว้บ่
เออ
แล้วเขาไปโอนนะฮะเนาะ ครับได้แล้วพ่อ
เรียบร้อยครบเนาะ
ครับเรียบร้อยครับผมครบเรียบร้อยครับ
เอา
พ่อผมจะได้ขอตัวนะครับ
ครับครับครับ
แม่ได้ขอตัวนะครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ